ค่ะท่านนายแพทย์สาธารณสุขคะอยากจะสอบถามหน่อยในฐานะที่จังหวัดจันทบุรีเองก็อยู่ติดกันกับจังหวัดตราดเลยอะค่ะในเรื่องของมาลาเรียโนไซ อยากให้ท่านสร้างความเข้าใจหน่อยค่ะกับเชื้อมาลาเรียโนไซก่อนว่ามาจากลิงหรือไม่หรือว่าเป็นเชื้อที่แพร่ระบาดติดต่อกันทางไหนคะท่านคะ
ครับผมก็ต้องต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะครับองค์การอนามัยโลกเนี่ยเมื่อก่อนเขาประกาศมาลาเรียจะมีสี่สายพันธุ์
ค่ะ
นะครับไม่มีโนไซอยู่นะณวันนี้เนี่ยประกาศแล้วนะครับมีห้าสายพันธุ์ ก็เรียกว่าสายพันธุ์ที่ห้าที่เรียกว่าโนไซที่เรารู้จักกันนะครับ ทีนี้ในสี่สายพันธุ์แรกเนี่ยเขาจะ ใช้คำพูดที่ว่ามาลาเรียในคน นะครับแต่ว่าในโนไซเนี่ยจะเป็นมาลาเรียที่ติดต่อจากสัตว์สู่คน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโนไซเราจะพบเชื้ออยู่ในลิงนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการติดต่อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับมาลาเรียทั่วไปที่อยู่เป็นมาลาเรียสี่สายพันธุ์ ครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่ามาลาเรียสี่สายพันธุ์ครั้งแรกเราจะรู้เลยว่าจากคนแล้วพอยุงนะครับก้นปล่องเนี่ยไปกัดคนที่มีเชื้อแล้วก็ไปกัดอีกคนหนึ่งก็จะปล่อยเชื้อเข้าสู่คนคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะทำให้เขาเรียกคนสู่คน แต่จากของโนไซเนี่ยนะครับก็คือ ยุงก้นปล่องเนี่ยไปกัดลิง นะฮะ
ค่ะ
ลิงโดยเฉพาะในลิงป่านะครับส่วนใหญ่จะเป็นลิงป่านะฮะแล้วก็ลิงตัวนี้มันมีเชื้ออยู่เพราะนั้นพอยุงตัวนี้ได้รับเชื้อจากลิงแล้วมากัดคนนะครับก็จะแพร่เชื้อโนไซเข้าสู่คน
อืมค่ะ
นะครับคนก็จะป่วย นะเป็นโรคมาลาเรียชนิดนี้นะครับอันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ
ทีนี้มัน
ทีนี้นะวันนี้เนี่ยครับผม
ค่ะ ทีนี้มันเหมือนกันไหมคะกับไข้มาลาเรียทั่วไป
เหมือนกันเลยครับอาการทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ
แต่การวินิจฉัยอาจจะยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามาลาเรียโนไซเนี่ยเรายังไม่คุ้นนะยังไม่คุ้นการดูก็ด้วยกล้องจุลทรรศน์ปกติเราวินิจฉัย
ค่ะ
วินิจฉัยของมาลาเรียมันจะมีอันที่หนึ่งคืออาการนะครับเช่น
ค่ะ
ไข้สูงปวดศีรษะหนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัวนะครับคล้ายๆมาลาเรียทั่วไปเลย
ค่ะ
อันที่สองประวัติที่สำคัญนะมีประวัติที่สำคัญก็คือไปแหล่งที่มีการติดเชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในป่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงต้องที่ต้องระวังก็คือเช่นคนที่อาศัยใกล้แนวป่า
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
หรือเข้าไปหาของป่านะครับหรือเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานนะครับหรือนักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวแล้วพักแรมในป่า
ค่ะ
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้เราทำสวนยาง นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มพวกนี้คือประวัติเสี่ยงถ้าได้ไข้แล้วมีประวัติเสี่ยงเนี่ยเราพยายามจะเจาะเลือดหานะเมื่อก่อนจะดูจากกล้องจุลทรรศน์ซึ่งมันแยกยากนะครับแยกค่อนข้างยากปัจจุบันปัจจุบันนี้มีการพัฒนานะครับในการตรวจหาเชื้อสายพันธุ์โนไซเลย
อืม ค่ะ
นะตอนนี้เราคุ้นกันแล้ว อาร์ ที พี ซี อาร์ คุ้นตั้งแต่โควิดแล้วเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะนั้นการตรวจสายพันธุ์ตอนนี้นะวันนี้เนี่ยเราจะตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับเพราะนั้นตรวจไม่ยากนะตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าต้นตอมันมาจากลิงอะค่ะท่านนายแพทย์คะแล้วก็ตอนนี้มันก็มีฝีดาษลิงมาด้วยสาเหตุที่พบเชื้อในระยะนี้น่าจะเกิดจากปัจจัยอะไรแล้วก็ตอนนี้หลายคนตื่นตระหนกเลยค่ะแล้วก็กลัวกันด้วยอะค่ะ
ครับก็คือเป็นเรื่องของการที่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า เคสที่พบเนี่ยนะอย่างในคนไข้ที่พบเนี่ยอย่างตราดเนี่ยสิบสองรายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จากบ่อไร่สามรายเกาะช้างเก้าราย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือไปสัมผัสกันในเรื่องของป่าส่วนจันทบุรีก็มีนะครับมีตั้งแต่มีสี่รายนะฮะ
อืม ค่ะ
เราพบพบเชื้อโนไซในจันทบุรีสี่รายซึ่งในสี่รายนี้นะครับพบในสองกลุ่มเองนะครับที่มีความเสี่ยงสูงแต่จะพบที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นหลัก
อืมค่ะ
นะครับก็คือคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปหาของป่าเนี่ยเป็นอาชีพเสี่ยงแล้วนะครับอีกสามท่านนะที่เป็นเป็นทหาร
ค่ะ
ที่จำเป็นต้องต้องเข้าไปประจำการหรือเดินเข้าไปในป่าแล้วพักพักแรมในป่า
ค่ะ
นะครับคือคือคลองเครือหวายนะครับเพราะฉะนั้นในจันทบุรีเราจะพบเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัจจัยเสี่ยงซึ่งคลองเครือหวายก็อยู่ใกล้ชายแดนนะครับดังนั้นในในหลักการก็คือว่าในหลักการคือเชื้อโนไซเนี่ยถ้าเราเข้าไปสัมผัสมีความเสี่ยงที่ป่าเนี่ยหรือมีลิงป่าอยู่แล้วมีเชื้ออยู่แล้วเราถูกยุงกัดต้องยืนยันก่อนต้องถูกยุงกัดนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีการติดเชื้อกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยมันมีการเข้าไปจัดการในเรื่องของของเชื้อตัวนี้ในลิงเนี่ยค่อนข้างเยอะผมยกตัวอย่างเช่นณวันนี้ผมเชื่อว่าหนึ่งประชากรลิงเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
สองเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงในการแพร่ระบาดในของของลิงเขาอยู่แล้วที่มีเชื้ออยู่ นะครับเผอิญคนเข้าไปเกี่ยวข้องณตรงนั้นก็จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับ
อืม
แต่จริงๆพบทุกปีนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเชื้อโนไซเนี่ยพบทุกปี นะครับปีตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาของประเทศไทยเนี่ยเมื่อปีที่แล้วก็พบประมาณสักเจ็ดสิบราย ปีนี้ที่ผ่านมาจนถึงห้าเดือนเนี่ยมันเยอะกว่าปกตินะครับขึ้นมาเป็นเก้าสิบรายนะในประเทศไทย
ค่ะ
อืมค่ะ
ทำไมมันถึงเจอเยอะอ่าทำไมมันถึงเจอเยอะขึ้น นะครับอันที่หนึ่งคืออย่างที่ผมบอกครั้งแรกอันที่สองครับเราตรวจได้เร็วฮะเราตรวจได้ละเอียดครับ เมื่อก่อนอาจจะตรวจได้ยากเนื่องจากการดูกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันอาจจะมันอาจจะมองเป็นเชื้อตัวอื่น ส่วนใหญ่ที่เราที่เราที่เราวินิจฉัยเนี่ยนะครับพอเรามองจากกล้องจุลทรรศน์คือเอาไปย้อมเอาเจาะเลือดเนี่ยนะฮะแล้วไปย้อมแล้วก็ดูผ่านกล้องจุลทรรศน์เนี่ยเราอาจจะมิสก็คือพลาดไปดูเชื้อตัวอื่นแต่การรักษาเหมือนกัน
ค่ะ
คือคนไข้หายเหมือนกันใช้ยาตัวเดียวกันกับเชื้อมาลาเรียตัวอื่น
ค่ะ
อืม
นะครับมันก็เลยไม่ได้บอกว่าเป็นโนไซ แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีตรวจ
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ มันเลยสามารถแยกสายพันธุ์ได้ง่ายขึ้นก็พบมากขึ้นครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะพบมากขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้
คือตรวจขึ้นครับ
ท่านนายแพทย์คะจันทบุรีเองอะค่ะก็เป็นจังหวัดที่ติดต่อกับตราดแล้วก็พบเชื้อแล้วสี่รายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทางสาธารณสุขเข้ามาดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ คือตอนนี้พอเวลาเราพบเชื้อปั๊บเราต้องไปค้นหาครับ
ค่ะ
ค้นหาค้นหามีสองแบบนะครับจริงมันมีสองส่วนก็คือถ้าส่วนที่หนึ่งเลยตามสไตล์ของของการพบเชื้อในคนเราต้องไปควานหาคนสัมผัส นะคนสัมผัสนะครับว่าคนที่มีสัมผัสไปเสี่ยงสูงตรงนั้นมีอีกกี่คนไปเข้าป่าอีกกี่คน เราต้องรีบค้นหาแล้วเราก็ดำเนินการนะครับเจาะพูดง่ายๆเจาะเลือดเอาไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับนะณวันนี้เราไม่พบ จากสี่รายของเราเนี่ยเราไปเราไปตรวจคนที่ไปร่วมกลุ่มด้วยทหารที่รวมกลุ่มด้วยเนี่ยเราไม่พบเพิ่มเติมจากสี่ราย นะครับประเด็นที่สองคืออันนี้จะอาจจะเป็นเรื่องของการตรวจเพื่อวิเคราะห์ความชุก เช่นตราดก็ทำไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือตราดพอเขาเจอเยอะๆเนี่ยเขาก็จะไปเจาะเจาะจับลิงตรวจเลือดพูดง่ายๆนะเพื่อให้รู้ว่าลิงณตรงบริเวณตรงไหนบ้างที่มีพบเชื้อเยอะๆนะครับก็เพื่อที่จะจัดการนะครับถ้าสามารถรักษาลิงได้ก็รักษาลิงเพื่อไม่ให้เชื้อมันกระแพร่กระจายต่อไปนะครับ
อยากให้ท่านฝากถึงประชาชนหน่อยค่ะท่านคะ
อันนี้ก็เป็น
ในการดูแลตัวเองกับโรคนี้
ครับโรคนี้ง่ายที่สุดครับอย่าให้ยุงกัด
ค่ะ
อื
<laughs> แต่ว่าสิ่งที่เป็นความเสี่ยงก็คือคนที่เข้าไปทำงานในป่า
ม
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปที่ไปหาของป่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานนักท่องเที่ยวสำคัญ และณวันนี้ก็คือเราเจอในคนทำสวนยางด้วยที่ภาคใต้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคือการป้องกันไม่ให้ยุงกัดมีหลายวิธีนะครับปัจจุบันมีปัจจุบันนี้มียายาทากันยุง นะยังไงทาไว้ก่อนดีที่สุดนะครับอันที่สองใส่เสื้อผ้าปกปิดไม่ให้ยุงกัด อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยครับอันที่สามถ้าบ้านอยู่อาศัยใกล้ป่า นะครับตอนนี้เรามีมาตรการในสองส่วนนะครับหนึ่งส่วนคือการกำจัดยุงสองคือเรามีมุ้งนะที่เรียกว่าชุบน้ำยาป้องกันยุงนะครับ
อืมค่ะ
นะก็อันนี้ตอนนี้เราก็แจกเข้าไปในส่วนของป่าของเมืองจันทร์ละใกล้ๆใช้แนวแนวคลองเครือหวายแถวนั้นนะหรืออุทยานที่ทหารเข้าไปประจำการนะครับเราก็เอานำเอามุ้งเนี่ยไปแจกจ่ายให้นะตอนนี้ก็ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมจากสี่รายของของจันทบุรีครับ
อืม
อืมค่ะ ก็เป็นแนวทางอะนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ร่วมพูดคุยให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับไข้มาลาเรียโนไซค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็ต้อง